สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาเจอเจ๊ยบอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะก็กลับมาตามความสัญญานะคะ ว่าหลังจากที่เมื่อวานค่ะเจ๊ยบได้รีวิวนะคะ เจ้า Goodie Bag นะคะ ที่เจ๊ยบได้รับจาก Atomy ประเทศไทยนะคะ วันนี้ก็ถึงเวลาแล้วค่ะที่เราจะต้องมาแกะใช้กันจริงๆแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะเจ๊ยบก็เพิ่งเสร็จจากการประชุมของงานประจำนะคะ ก็เลยรู้สึก เหนื่อยๆล้าๆค่ะทุกคน ฉะนั้นสิ่งแรกที่เราจะแกะมาทานกันเลยนะคะ นั่นก็คือ เจ้า Atomy Hemohim ค่ะทุกคนคะ Atomy Hemohim เนี่ยค่ะเขาเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ ที่เขาจะช่วยบูสต์นะคะ เรื่องของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายค่ะ แล้วก็หากเรารู้สึกเหนื่อยล้านะคะ เจ้าสิ่งนี้ก็จะเพิ่มพลังให้กับเราค่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวรายละเอียดเกี่ยวกับคุณสมบัติหรือว่าส่วนประกอบต่างๆ ทุกคนไปตามได้ในทุกช่องทางที่เจี๊ยบทำไว้ให้นะคะ วันนี้ก็คือวันนี้เหนื่อยจริงๆนะคะ ก็เลยจะมา กินกันจริงๆเลยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ค่ะทุกคนมีข่าวเรื่องของฝีดาษลิงนะคะ แพร่ระบาดด้วยค่ะ ตอนนี้ก็เลยต้องกลับมาดูแลสุขภาพร่างกายนะคะ โดยการเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายค่ะ อันนี้เป็นการปกป้องตัวเองจากภายในนะคะ ตะกี้ค่ะเจี๊ยบก็ฉีกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาจะมีรอยฉีกแบบนี้ค่ะทุกคน แล้วก็จะมีจุดนะคะ ที่ตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจะออกมาได้ตรงนี้นะคะ ให้ทุกคนค่ะ ถ้าคนไหนที่เคยกินแล้วเหมือนเจี๊ยบนะคะ ก็จะสามารถกินได้เลย แต่ท่านไหนที่แบบว่ากินเป็นครั้งแรก รู้สึกว่าไม่คุ้นเคยกับรสชาตินะคะ ก็สามารถผสมกับน้ำอุ่นหรือน้ำผึ้งเพิ่มเติมได้นะคะ แต่สำหรับเจี๊ยบสบายมากค่ะซองนี้ขออนุญาตกินแป๊บนึงนะ หมดแล้วค่ะทุกคนคะ สำหรับเจี๊ยบเองนะคะจะกินมาตลอดก็เลยทานได้แบบง่ายๆนะคะ แต่อันนี้ค่ะสำหรับนะคะท่านไหนที่แบบกินแล้วนะคะ รู้สึกว่า ทำให้ง่วงเจี๊ยบแนะนำให้กินนะคะ ตอนกลางคืนเนาะจะได้หลับสบายค่ะ แต่ท่านไหนกินแล้วนะคะ รู้สึกว่าสดชื่นกระปรี้กระเปร่านะคะ ก็แนะนำให้กินตอนเช้า ร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ หลังจากนั้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ ที่กรุงเทพที่เจี๊ยบอยู่ตอนนี้ค่ะ ก็จะมีฝนตกมากๆเลยนะคะ เจี๊ยบก็เลยจะขออนุญาตเพิ่มนะคะ นั่นก็คือตัว Atomy Colorful Vitamin C ค่ะ อันนี้ก็ทานได้เลยอีกเช่นเดียวกันนะคะ ทุกคนสังเกตตรงนี้ค่ะ จะมีนะคะรอยประให้เราฉีกนะคะ ซึ่งซองนี้ค่ะ เขาเป็นซองแบบทึบแสงนะคะ เขาจะช่วยปกป้องตัววิตามินซีที่อยู่ด้านในไม่ให้เสื่อมสภาพนะคะ จากแสงแดดค่ะเนาะ อันนี้เราก็สามารถฉีกแบบนี้ได้เลยนะคะ อุ้ย ฉีกได้ไหมเนี่ย นี่ค่ะทุกคนฉีกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเจ๊ยบจะเทให้ดูนะคะว่าลักษณะของเขาค่ะ ก็จะเป็นผงแบบนี้นะคะ เป็นผงซึ่งทานง่ายมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ รสชาติอร่อยมากเลยค่ะ ขออนุญาตดื่มน้ำตามแป๊บนึงนะคะ เพียงเท่านี้ค่ะทุกคนคะ เราก็จะได้เสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเราจากภายในร่างกายแบบง่ายๆเลยนะคะ อันนี้เพียงแค่ 2 ผลิตภัณฑ์เท่านั้นค่ะ และเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เจ๊ก็จะขออนุญาตลงไปด้านล่างโรงแรมนะคะ แล้วก็ขอออกไปเดินนะคะ ชมบรรยากาศเมืองกรุงเทพค่ะ ฉะนั้นนะคะ การออกไปคราวนี้ค่ะ เจ๊ก็ต้องปกป้องตัวเอง จากนะคะ สิ่งต่างๆรอบตัวนะคะอันนี้ที่เมื่อกี้ภายในไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้จะเป็นภายนอกบ้างนะคะ ภายนอกก็คงต้องอาศัยสิ่งนี้ค่ะ Atomy PTFE Membrane Mask นะคะ ทุกคนคะแกะแบบนี้นะคะ หลายๆคนบอก แกะแบบ แต่ละคนก็จะมีแนวในการแกะไม่เหมือนกันนะคะ แต่เจี๊ยบจะแกะจากด้านหลังค่ะ ดึงแบบนี้ค่ะ เพราะว่าแมสของเราสามารถใช้ซ้ำได้นะคะ ทุกคนเนาะ พอแกะเสร็จแล้วก็เอาออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็กางออกแบบนี้ค่ะ นะคะ แล้วก็ใส่ค่ะทุกคน เป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้ได้ยินเสียงเจี๊ยบชัดไหมคะ ตอนนี้นะคะ พอเจี๊ยบใส่แล้วค่ะ มันก็จะกระชับเข้ากับใบหน้านะคะ แล้วก็ไม่ทำให้เรารู้สึกอึดอัดหรือว่าหายใจลำบากเลยนะคะ ใช้ชีวิตกับแมสได้แบบไม่ต้องทะเลาะกันค่ะ <laughs> ทุกคนคะสามารถใส่ได้นานนะคะ แล้วก็ใส่แบบสบายด้วยนะคะ อันนี้ก็จะแบบเขาก็จะปิดนะคะ กรอบหน้าของเราแบบนี้ค่ะ ด้านข้างนะคะ เก็บแนบสนิทนะคะ จนถึงคางของเราเลยค่ะ แล้วก็จะใส่สบายมากนะคะ เพราะจะเป็นคนที่ใส่แว่นด้วยเนาะ มันจะไม่กดที่หลังหูค่ะเนี่ย สบายมากๆนะคะ ตอนนี้ค่ะเจ๊ก็พร้อมแล้วนะคะ ที่จะลงไปหาอะไรกินข้างล่างนะคะ หวังว่าทุกท่าน จะได้รับนะคะ ความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยจากการรีวิวในวันนี้นะคะวันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็มีชีวิตที่มีความสุขค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันกับการรีวิวในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ